พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ คนมื้อนี้ข้อยสิพาพี่น้องมาเก็บอันนี้ไปต้ม เก็บมัน นี่แหม อันอิหยังก็เขาเอิ้น ลูกมันเนี่ย ที่มันอยู่นำอันเครือมันนี่นะพี่น้องนี่ นี่ มันบักเห็บบ่หรือมัน มันเขากำนี่แหม นี่ มันเป็นหัวอยู่อัน นำเครือมันนี่นะ เอาไปต้มกินแซ่บดีนี่พี่น้อง หัวใหญ่ๆมันนี่ นี่ เป็นหัวอยู่นำเครือมันนี่ อันนี้ก็ฝังไว้ให้มันเกิดอยู่นำหมู่นี้แหละ มันน้อยเกินเลือกเอาแต่หัวใหญ่ๆ มันเป็นนำเครือมันนี่พุ่นเหงามันอยู่ในพุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะ เป็นซาบลาบอยู่เนี่ยพี่น้อง เป็นลายอยู่ เลือกเอาแต่หัวใหญ่ หัวน้อยแพงไว้มันใหญ่ก่อน ค่อยเอา แซ่บเลยนี่พี่น้อง มัน กำลังเป็นอยู่นำเครือ แต่ตัวใดเครือใหญ่เครือแก่แล้วมันก็จะเป็นหัวใหญ่ แซ่บเอาไปเฮ็ดของหวานก็แซ่บต้มกินซื่อๆก็แซ่บ พี่น้อง โอ้พี่ข้างในพี่ โอ้เสียงรถก็ได้ รถแก่ดินพี่น้อง แก่อยู่เบิดมื้อ มันจะเป็น จะเป็นหอยอยู่ต้องแต่งจั่งซี้นะพี่น้อง ให้มันใหญ่กันอันนี้